ทบทวนการแก้อสมการนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ในกรณีที่ตัวคูณกับตัวหารมันติดลบนะคะ เครื่องหมายถึงจะเปลี่ยนทิศทางนะคะ เช่นลบ 3x มากกว่าหรือเท่ากับ 6 จะเห็นว่าลบ 3 คูณอยู่กับ x นะคะ เวลาย้ายข้างจะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 หารลบ 3 นะคะ เครื่องหมายจะเปลี่ยนทางก็ต่อเมื่อตัวที่คูณอยู่เนี่ยมันติดลบนะคะ จะได้ x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2 นะคะ เพราะว่า 3 กับ 6 ตัดกันเหลือลบ 2 ต่อไปข้อที่ 2 ลบ x ส่วน 2 นะคะ สังเกตว่าลบ x ส่วน 2 นะคะ มันก็คือลบเศษ 1 ส่วน 2 คูณอยู่กับ x นั่นเอง เวลาย้ายข้างจะได้ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 4 นะคะ จากหารย้ายไปคูณนะคะ เครื่องหมายเปลี่ยนเนื่องจากว่าข้างหน้า x มันติดลบนะคะ ข้อนี้จะได้ว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบ 8 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ลบ 2x ตรงนี้ก็ติดลบเหมือนกัน ดังนั้น x มีค่าน้อยกว่าลบ 10 คูณกับ ไม่ใช่ จากคูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ หารลบ 2 สังเกตว่าตรงข้างหน้า x เนี่ยคือลบ 2 คูณอยู่กับ x มากกว่าลบ 10 พอย้ายข้างจากคูณย้ายมาหารนะคะ จากติดลบเครื่องหมายมันก็เลยเปลี่ยนทิศทาง จะได้ว่า x น้อยกว่า 5 นะคะ ลบหารลบเป็นบวก 2 หาร 10 เหลือ 5 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ลบ 3 ส่วน 2x สังเกตว่าข้างหน้า x เนี่ยติดลบนะคะ จะได้ว่า x เปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่า 9 คูณกับลบ ทีนี้เวลาย้ายเศษส่วนนะคะ เอาเศษกลับเป็นส่วน เอาส่วนกลับเป็นเศษนะคะ จากลบ 3 ส่วน 2 ย้ายข้างก็จะเป็นลบเศษ 2 ส่วน 3 นะคะ ตัดกัน 3 1 3 3 ตัดกับ 9 เหลือ 3 นะคะ จะได้ 3 คูณลบ 2 ดังนั้น x มีค่ามากกว่าลบ 6 นะคะ ต่อไป 3 ลบ 2x มากกว่า 7 จะได้ว่า ตรงนี้นะคะ 3 ย้ายข้างก็จะเหลือลบ 2x เหมือนเดิม ทีนี้เครื่องหมายยังไม่เปลี่ยนเนื่องจากว่า 3 เนี่ย มันมีค่าเป็นบวก จะได้ว่า 7 ลบ 3 นะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม 2x มากกว่า 7 ลบ 3 เหลือ 4 ต่อมามาดูตรงข้างหน้า x นะคะ มันติดลบ 2 ดังนั้นเวลาย้ายข้างก็จะได้ว่า x น้อยกว่า 4 หารลบ 2 นะคะ ข้างหน้า x คือลบ 2 คูณอยู่ย้ายมาหาร เครื่องหมายเปลี่ยนจากมากกว่ากลายเป็นน้อยกว่า ดังนั้น x มีค่าน้อยกว่าลบ 2 นะคะ ต่อไปข้อนี้ เห็นว่าฝั่งนี้มี 3x ฝั่งนี้มี 4x นะคะ เราจะจัดสมการใหม่ให้ x มาอยู่ฝั่งเดียวกัน จะได้ว่า 3x ลบกับ 4x นะคะ ตรงนี้เป็นบวกย้ายข้างเป็นลบ เครื่องหมายยังเหมือนเดิม ฝั่งนี้มีลบ 5 นะคะ ย้ายจากบวก 2 มาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ 2 ฝั่งนี้ 3x ลบ 4x เหลือลบ 1x นะคะ 3 น้อยกว่า 4 ลบกัน ก็จะได้ลบ x ฝั่งนี้ลบ 5 ลบ 2 ได้ลบ 7 ทีนี้ x มันติดลบทำยังไงนะคะ เราก็นำลบ 1 มาคูณ ก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 นั่นเอง ก็คือทำให้เครื่องหมายมันไม่ติดลบก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 นะคะ